มีฝันเห็นลูกเขาเมื่อคืนนี่แหละ ลูกเขาที่ ทำบุญให้นี่โอ้น่าสงสารนะฝันฝันฝัน มาพูดให้ฟังว่ามันทุกข์ทรมานมาก ฝันนะ อย่าไม่เชื่อนะ พูดให้ฟังเฉยๆฝัน คุณครูทั้งสาม เขาสละชีวิต ถ้าจะออกมางั้นก็ ยังไงล่ะก็สงสารเด็กพยายามที่จะหาวิธีการที่จะเอาเด็กออกมาให้ได้ว่า ให้แต่เด็กคนหนึ่งมันชื่อว่าอะไรปูอัดนี่นะ มันคิดถึงเพื่อนมันออกมาได้แล้วก็วิ่งเข้าไปใหม่นะ ถูกไฟคอก ก็เราพูดให้ฟังว่ามันทุกข์มากในขณะนั้น ถ้าบอกว่าทุกข์มากนี่ก็คือยอมสละชีวิตเพื่อลูกเพื่อหลาน เหมือนกับลูกว่างั้น ถ้าเราจะหนีแล้วเขาก็จะเป็นยังไงนั่นเห็นไหมล่ะลูกนี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ คือขณะนั้นเดี๋ยวนั้นขณะจิตมันไม่ได้คิดเรื่องอื่นคิดเรื่องว่าจะทำยังไงจึงจะช่วยเด็กได้ ดูที่จิตจิตของคุณครูทั้งสาม นี่เราไม่หมอบเลยนะ หมอบไม่ ลูกเขาเลยนะ เนี่ย หนูยอมสละชีวิตเลยว่างั้นถ้ารอดก็ต้องรอดด้วยกันทั้งทางไอ้ ลูกทั้งทุกคน ลูกศิษย์ทุกคนเด็กทุกคนในรถเราก็ต้องรอดด้วยกันตายก็ต้องตายร่วมกัน ฝันฝันฝันก็พูดให้ฟัง ตอนเมื่อคืนนี่แหละ พอทำบุญให้เขาแล้วดีใจว่า ยังไม่รู้เลยนะ เอาแล้วก็เครื่องเต้นบวงสรวงเต็มอยู่นั่นน่ะทั้งขวดนมทั้งขวดอะไรนี่ไม่พากันรับบุญเลยไม่รู้รู้แต่ว่าไฟคอกอยู่ขนาดนั้น เราต้องเข้าใจด้วยนะ เขาฝันฝันฝันเออรู้แต่ว่าไฟคอกอยู่ขนาดนั้นมิมีหน้าพระพุทธเจ้า จึงตัดจิตสุดท้ายจิตสุดท้ายมันยึดอะไรมันก็อยู่อย่างนั้นนะ ยึดทุกข์มันก็ไปทุกข์ยึดสุขก็ไปสุข ที่เราจะค้านธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้นะ ถ้าใครค้านธรรมะหลวงปู่ที่กำลังเอาหลักธรรมะคำสอนพระเจ้าออกมาเผยแผ่ก็แสดงว่าไอ้หมอนั้นไม่ใช่ชาวพุทธนะ เพราะคุณฟังตรงเลยนะ เป็นมหาก็ตามเรียนจบมหาปริญญาประโยคไหนก็ตาม เพราะเราไม่ได้ไม่ได้การไม่ได้เอาไอ้ ไอ้ศาสนาอื่นศาสดาอื่นด้วยความคิดเห็นของตัวเองก็มาพูดนี่ใช่ไหมล่ะ พระเจ้าตัดยังไงเราก็ตัดเอ้เราก็พูดอย่างนั้นตามนั้น เอ้ยฝันลูกเขามาพูดให้ฟังเมื่อคืนนี้แหละ พอทำบุญให้เขาแล้วนี่ นั่นน่ะแต่พอมาเจอลูกทั้งสาม ที่เป็น สตรีที่เก่งมากเลยครูทั้งสามคนนี้ เราก็ยุดเลย มอบให้ลูกเลยเราพูดให้ฟังตรงนี้ แล้วสดุดีลูกเขาเลย นั่นนะถ้าเรา เป็นคนธรรมดานี่เรากราบลูกเขาเลยนะเราพูดให้ฟังตรงนะคือกราบคุณงามความดี เดี๋ยวนี้เราก็ว่าเออเดี๋ยวสมมติก็กราบได้กราบคุณงามความดีของลูกเขาเนี่ย ใจเรายังไม่ขนาดนั้น ใช่ไหมล่ะยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องเด็กๆ นี่พวกเรามันไม่นี่แม้แต่ลูกในครรภ์ก็จะฆ่าอยู่นั่น นั่นแหละหมามันก็ยังรักลูกมัน เห็นไหมนะลูกมันเสือกระสนดิ้นรนไปที่จะไป โน่นงงแงงงงแงงตายังไม่ลืมมันฆ่าลูกเข้ามารวมกันไว้ มันกลัวคนจะเห็นกลัวคนจะไปเหยียบลูกมันกลัวรถจะเหยียบลูกมัน ขนาดนั้น หมามันยังรักลูกมัน แต่พวกเรานี่เป็นมนุษย์แท้ๆไหนบอกว่าเป็นคนดี พ่อก็จะถามเลยเนี่ยไหนบอกว่าฉันเป็นคนดีอีฉันเป็นคนดี นั่นเรื่องของเรื่องมัน เราไม่มีเนี่ยของพวกนี้นะ เราจะอาจจะอ่านหมดไงที่พูดให้ฟังนี่ ให้ลูกเขาพูดให้ฟังฝัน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  ครูทั้งสามคนพูดให้ฟังทั้งร้องห่มร้องไห้ เดี๋ยวก็ฟังเออเราคงจะยึดกับลูกกับหลานเขาเราเลยฝัน ว่าก่อนที่จะตายนั้นทรมานที่สุด ทุกที่สุดไม่มีอะไรที่จะทุกคำว่านรกก็ได้ยินได้ฟังแต่ในผู้บาอาจารย์เทศนี่นรก นรกทั้งเป็นเป็นอย่างนี้ เวลาที่เราทำบุญให้เมื่อวานนี้ก็จึงร้องไห้ ร้อนร้อนช่วยด้วยช่วยด้วยนั่นแหละ นี่ไอ้พวกจอมขมังเวทเนี่ย เอานมหรือ อะไรล่ะ แม่พี่น้องวงศาคณาญาติไปอัญเชิญวิญญาณ จะอัญเชิญได้ยังไงเขาตายดับปึ๊บไปเนี่ยดับเพิ่มไป และวิญญาณที่ มันรู้กลับขึ้นมาใหม่ก็ร้อนร้อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ก็แค่นั้น แล้วใครจะช่วยได้ล่ะ นั่นยกเว้นจิตที่มีแต่ความเมตตาของพระสุปฏิปันโนผู้ที่มีศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเท่านั้น เห็นไหมพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสนะอย่าเลยอย่าเลยศาสดาอื่นศาสนาอื่นว่าคุยกับผีได้ โปรดผีได้อย่าเลยอย่าเลยนะ มีแต่เราตถาคต และ พระสงฆ์เท่านั้น มีแต่เราตถาคตและคณะสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์เท่านั้นศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิจึงจะเทศโปรด วิญญาณได้ นี่พวกเราพวกเราไม่ทำตามประเพณีใช่ไหมล่ะเออไม่รู้นี่นี่หลักธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือใครจะค้านแต่มหาคานก็แสดงว่ามหาเรียนไม่จบ เพราะจิตมันยึดครั้งสุดท้ายนี่ นั่นแหละจิตมันยึดสุดท้ายปั๊บนี่มันก็จะยึดอยู่งั้นยึดดีก็ไปดียึดชั่วก็ไปชั่วยึดร้อนอยู่ก็ร้อนอยู่อย่างนั้น ยึดเย็นก็เย็นนี่พระพุทธเจ้าจึงตรัสถึงการดับเย็นไง อันนี้มันดับร้อนนี่ ไม่ใช่ว่าดับความเร่าร้อนนะคือเวลาตายมันตายคาความร้อน นั่นเรื่องของเรื่องมันมันก็จึงเร่าร้อนอยู่อย่างกันเร่าร้อนอยู่อย่างกันพอรู้สึกปั๊บขึ้น นั่นร้อนร้อนก็ร้อนก็อยู่อย่างนั้น ร้อนก็ตายปั๊บดับไปแล้ว พอรู้สึกขึ้นอีก วิญญาณเกิดอีกก็ร้อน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 อยู่อย่างนั้น ช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่อย่างนั้น มันไม่รับรู้มันไม่ได้ยินเสียงไข่นี่ไฟไหม้ ลุกโพลงอยู่งั้นนั่น น่าสงสารไหมล่ะเด็กก็เหมือนกัน นี่เราจึงน้ำตาร่วงน้ำตาร่วง นี่แล้วพูดไปได้กี่คำว่านี่กัน ก็อึกกระอักนั่นแหละน้ำตาร่วง สงสารความเมตตาเรามันครอบครอบครอบไปหมด